สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบพ้อกันอีกเทื่อนึงครับ กับ BONSAI THAIYO ละเบ้อครับ มื้อนี้บ่าวญ้อสกลครับ มีของมานำเสนอก็คือเพรมน่าสวนป่านะครับ เริ่มตั้งแต่หัดเฮ็ดทีแรกทั้งแบบบ่ตั้งใจให้เป็นสวนป่า แล้วก็มาเริ่มมาช่วงหลังๆ แล้วตั้งใจให้มันเป็นสวนป่าครับ เดี๋ยวฝากผลงานไว้ให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าพอไปวัดไปวาได้อยู่ไหมครับเนาะ เริ่มอันแรกนี่บ่ได้ตั้งใจสิมันเป็นสวนป่าเด้อครับ พอดีตอนนั้นได้เพรมน่ามาใหม่ๆ ก็คือเอะอะชำไว้ก่อนนะ พอดีมีกระถางตัวนี้เหลือครับ ก็เลยตัดเศษๆมันทิ้ง ก็เลยเสียดาย ก็เลยมาชำๆไว้ มันก็ขึ้นของมันเองครับ ก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นสวนป่าสวนแรกครับ ตัวนี้ อยู่กับกระถางนี่ครับเนาะ ก็ยังเบิ่งอย่างใดก็ยังบ่คือครับ คล้ายๆมันขัดอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ครับ ผมก็ยังนึกบ่ออกนะว่ามันขัดหยังอยู่ ความรู้เรื่องสวนป่านี่ยังบ่แน่นครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกระถางที่สองที่เริ่มคิดว่าสิเฮ็ดเป็นสวนป่าจริงจังเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ผลงานสวนที่สองครับ 11 ต้นครับ สวนป่านี่ก็พอแค่รู้ว่าต้นหน้าต้องโดดเด่น จำนวนต้องเป็นไม้ขี้ประมาณนั้นนะครับ ก็เลยจับมาเฮ็ดแรกๆครับ ยังบ่ได้ศึกษาจริงจังครับ คอนเซปต์ไว้สิเป็นทางเข้าไปข้างในครับ แล้วก็จะมีบ้านหลังน้อยๆครับ มันก็ยังดูยังบ่ได้ครับ สวนป่าสวนนี้ก็ประมาณ 2 ปีแล้วครับ ใช้เวลาสร้างบ่นานนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งสวนป่าสวนที่ 3 สวนที่ 4 ครับ ว่าเป็นอะไรครับ ครับ ตัวนี้สวนที่ 3 นะครับเด้อ พอสิมีรูปมีร่างขึ้นมาแนวนึงครับ เบิ่งกะ ในตัวนี้เป็นสวนป่าเก้าต้นครับ มันก็ยังบ่โดนใจนะ ผมว่านะ ผมว่าผมต้องขาดอย่างสักอย่างแน่นอน แต่ผมยังหาบ่เจอครับ ก็มีไม้ประธานอยู่หน้าโดดเด่นสุดแล้ว หรือว่ามันยังสเปะสปะอยู่ครับ เดี๋ยว จากสวนสามครับ แต่ละสวนนี่ผมสร้างประมาณ 2 ปีครับ มาเบิ่งสวนสี่ครับ สวนป่าสวนที่สี่ ว่าเป็นไงนะครับเนาะ สวนป่าสวนสี่ครับ สวนนี้ก็พอดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ในทัศนคติของผมนะ คนที่สร้างนะครับ ก็เลยกลับไปเบิ่งคลิปสวนป่าเก่าๆ ปรากฏว่าเขาสิเป็นต้นไม้แบบ ถ้าตรงก็ตรงครับ คือตรงๆทุกต้นทุกลำเลย มันสิเบิ่งสวยอีกแบบนึง ถ้าเอนหรือบิดเอี้ยวงอก็สิบิดให้มันล้อกัน ถ้าเป็นไม้สไตล์บิดต้นไม้สิบ่หลายต้น ถ้าเป็นทรงป่าตรงๆนี่สิเฮ็ดหลายต้นได้ครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของกระถางสุดท้ายครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกระถางสุดท้ายนะครับเนาะ นี่ครับ สวนที่ 5 ครับบัดนี้ ก็เลยออกเป็นสไตล์ตรงๆเลยครับบัดนี้ แต่ว่าสัดส่วนมันอาจจะยังบ่ได้ครับ ไม้มันอาจจะสูงไปแน่ครับ คือเบ็ดเสร็จการเฮ็ดไม้ตัวนี้ประมาณ 2 คืบครับ แต่ละต้นก็ประมาณเท่านิ้วชี้นะครับ เอาต้นที่มันพอดีมันเพิ่งสร้างพุ่มมันยังบ่ได้ครับตัวนี้ มันก็ยังดูดังโคร่งๆยังบ่แน่นยังบ่ปานใดครับ แต่เบ็ดเสร็จการจบมันแล้วก็หากระถางที่มันถูกกับมันมาใส่เนี่ย ผมว่าน่าจะพอดูได้ครับ แต่คือสิทดลองอยู่ประมาณสัก 5 สวนนี่แหละครับ กะให้มันเบิ่งแล้วมันโอเค อย่างสิเริ่มสร้างสวนที่ 6 ต่อไปครับ ครับผมฝากไว้กับเพรมน่าสวนป่าครับ พบพ้อกันเทื่อใหม่ครับ อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับ สวัสดีครับ